อ่านการ์ตูนแนวโรแฟนต้องที่ อินุมังงะ ดอท คอม ไหนชะมัดอ่ะนี่ฉันต้องทำเรื่องแบบนี้ไปถึงเมื่อไหร่กัน รู้สึกเหมือนมือจะขาดเลย ถ้าอยากจะเอาตัวรอดจากคนพวกนั้น ฉันก็ต้องรีบ วิ่งไปให้เร็วกว่านี้ ให้ตายสิ ฉันต้องรีบไปแล้วนะ ฉันเป็นคนเดินมาชนเองนะคะ งั้นเดี๋ยวฉันช่วยถือนะคะ ไม่จำเป็น เธอน่ะไม่รู้จักฉันหรอ ฉันเควินไบอันไง พวกเธอทุกคนรวมหัวกันแกล้งฉันไม่ใช่หรอ ฟังฉันให้ดีๆ ถ้าเธอเสนอตัวมาช่วยฉัน เธอเองก็จะถูกพวกนั้นเล่นงานอีกคน ทำยังไงดีเหรอทีเนี้ย พวกนั้นต้องรอฉันอยู่แน่ๆ สายแล้ว ฉันต้องรีบไป เละเทะสุดๆเลยฮะ อย่างว่าแล้วนะ ไม่มีส่วนไหนในโรงเรียนนี้ถูกใจฉันเลยจริงๆ เควินไบรอันหมาหัวเน่าอย่างเป็นทางการของโรงเรียนนี้ เกิดในตระกูลบารอน แค่ในนามซึ่งไม่ได้มีเงินแล้วก็อำนาจ และนั่นก็เป็นเหตุผลที่เควินไบรอันเหมาะจะถูกรังแก หากมีหมาหัวเน่าก็ต้องมีหัวโจก เมริดสภานักเรียนผู้มีอำนาจสูงสุดในโรงเรียนนี้ ที่คอยสั่งให้กลั่นแกล้งอยู่เบื้องหลัง และเปลี่ยนเป้าหมายไปเรื่อยๆ อย่างกับเล่นละครเลย ซ้ำยังเป็นประธานนักเรียนด้วย ที่ได้รับความรักจากทุกๆคน เดี๋ยวสิ จะบอกว่าทั้งโรงเรียนรุมแกล้งนักเรียนคนเดียวอย่างนั้นหรอ ไม่ใช่ทั้งโรงเรียนสิคะ พวกเด็กอย่างอาเซียนหรือว่าเพลโตก็ไม่ได้ร่วมอยู่ด้วย ประธานนักเรียนน่ะทำแบบนั้นได้ด้วยหรอ แล้วทุกคนก็ปล่อยเฉยๆเลยเนี่ยนะ แบบนั้นมันก็ชัดแล้วนี่คะ เพราะตัวเองอ่ะไม่ใช่ผู้ถูกกระทำและไม่ได้ตกเป็นเป้าหมายยังไงล่ะ ถ้างั้นเธอเข้าไปช่วยก็ได้นี่ ขอบคุณนะคะ ที่มองว่าฉันเป็นคนดีขนาดนั้น แต่ขอโทษที ฉันไม่ได้คิดที่จะเสนอตัวเข้าไปช่วยหรอก เฮ้ยตายสิ ถึงอย่างนั้นก็เถอะ อย่าโมโหนักเลยค่ะ เพราะนักเรียนคนที่เห็นในวันนี้จะลาออกแล้วล่ะ สุดท้ายเด็กคนนั้นที่อดทนกับการถูกรังแกต่อไปไม่ไหว ก็สมัครใจลาออกจากโรงเรียน ส่วนเหตุผลก็เป็นเพราะพ่อแม่เสนอให้ลาออกจากโรงเรียนเอง จะแจ้งความก็ไม่ได้ด้วยสิ เพราะชนชั้นของพวกนั้นสูงมาก เพราะแมดริดเป็นถึงลูกสาวของมาร์ควิก ส่วนแกนนำในสภานักเรียนก็เป็นลูกหลานของชนชั้นสูงกันทั้งหมด เลดี้คามิล่า ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ ได้ยินว่าผลการเรียนรอบนี้ยอดเยี่ยมมากเลยนี่คะ ประธานนักเรียนเมดริด
พอดีว่ามีนักเรียนหลายคนอยากจะตอบแทนเลดี้คามิล่านะคะ ฝ่ายวิชาการตั้งใจว่าจะออกมาจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเอง ก็เลยถือโอกาสนี้มอบของขวัญให้กับเลดี้ค่ะ พวกเราตั้งใจว่าจะมอบรางวัลเกียรติยศให้กับเลดี้นะคะ นี่เป็นช่อดอกไม้ที่ฉันเตรียมมาเองกับมือเลย มีนักเรียนหลายคนเลยค่ะ ที่อยากจะขอบคุณเลดี้นะ ถ้างั้น ช่วยรับไว้หน่อยได้ไหมคะ รับไปสิคะคามิล่า
ยายนี่หัวเราะงั้นเหรอ <laughs> โทษทีนะ พอดีว่าฉันน่ะได้ช่อดอกไม้จนเอียนแล้วนะ เราก็เลือกคนที่ให้ดอกไม้สุดๆเลยด้วย ขอบคุณนะ แต่ฉันขอรับไว้แค่น้ำใจก็พอแล้ว
นี่นะนี่นะนี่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  ไม่ได้วิเศษวิโสอะไรเลย แล้วยังมาทำตัวเย่อหยิ่งอีก เปลือกนอกเป็นแค่เลดี้เลยคิดว่าฉันจะแตะต้องไม่ได้หรือยังไงนะ อ๋อ จริงสิ เป้าหมายคราวนี้คงต้องเลือกแล้วสินะคะ เอ๊ะ กระดาษพวกนี้มันอะไรนะ ไลลา ได้ยินว่าเธอเกิดที่สถานสงเคราะห์หรอ
เธอควรเจียมตัวหน่อยไหม ได้ยินว่าพ่อแม่เธอทำงานในส่วนนั้น เรื่องจริงเหรอ บางทีก็แอบมีกลิ่นแปลกๆนะ เพราะยากจนก็เลยใส่ชุดเดิมทุกได้ยินว่าเธอกราบขอทุนการศึกษาจากโรงเรียนอย่างกับขอทานเลย
วัน ว้าว พวกเธอรู้เรื่องฉันเยอะมากเลยสินะ ขอบคุณนะที่สนใจฉันนะ แต่ฉันก็ซักเสื้อผ้าบ่อยอยู่นี่นะ เออขอโทษทีนะ ฉันจะใส่ใจให้มากกว่านี้ พอดีพืชผักที่ปลูกออกดอกออกผลเยอะน่ะ
ไลลา เธอรู้หรือเปล่าว่าแม่ของเธอได้งานจากบ้านฉันน่ะ ถึงจะเป็นเรื่องโกหก แต่ก็ได้ยินข่าวลือมาจริงๆนั่นล่ะ
จริงเหรอ ขอบคุณนะ ถ้าทุกข์ใจว่าไม่มีงานทำอยู่พอดีเลยนะ
ขอบคุณเหรอ
จากนี้ไปก็ฝากด้วยนะ
ไม่ผิดค่ะต่อจากเควินกับไลลานี่เอง คราวนี้จะเป็นยังไงต่อนะ มีคนคอยช่วยไลลาที่กลายเป็นเป้าของเมดริดอยู่ นั่นก็คือเพรโตกับอาเซียน ทั้งสองคนนั้นทำให้ความจริงเปิดเผย และสภานักเรียนก็ถูกยุบไปตามคาด ถึงตอนนั้นจะเป็นไปได้ เพราะทั้งสองคนดูใส่ใจในตัวไลลา แต่คราวนี้ไม่รู้เลยฮะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น งั้นขั้นแรกก็ต้องรอดูสถานการณ์ไปก่อนก็แล้วกัน การกลั่นแกล้งที่พุ่งเป้าไปที่ไลลาเริ่มรุนแรงขึ้นทุกวัน บ้างก็โดนเด็กคนอื่นเอาน้ำมาสาดโดยไม่ทันตั้งตัว <laughs> สะดุดล้มจริงๆด้วยนะ หรือไม่ก็แผลฟกช้ำเพราะถูกขัดขา ระดับความรุนแรงมีแต่จะหนักข้อขึ้นเรื่อยๆแปลกฮะ ก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้แกล้งกันรุนแรงขนาดนี้ คราวนี้ก็คงปล่อยไว้เฉยๆไม่ได้แล้วล่ะ เจโน่ ฉันมีเรื่องจะขอร้องค่ะ
แม้ในตอนแรกจะเป็นแค่ความสนุก แต่พอคิดว่าน่าจะมีคนที่ขวางหูขวางตาด้วย ก็เลยลองทำดูสักครั้ง มันเป็นแค่ความสนุกเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันที่น่าเบื่อหน่าย แต่ยิ่งทำเรื่องแบบนั้นไปเรื่อยๆ ก็ยิ่งได้ผลประโยชน์อย่างอื่นเพิ่มขึ้น ทั้งความหวาดกลัวเมื่อคิดว่าอาจจะเป็นตัวเองก็ได้ และความโล่งใจที่รู้สึกได้เพราะตัวเองไม่ใช่ผู้ถูกกระทำ การละเล่นพร้อมกับความรู้สึกเหล่านั้น พร้อมกับอำนาจที่ไร้ขีดจำกัดให้กับฉัน และหากจะรักษาอำนาจที่ไร้ขีดจำกัดอันน่าหลงใหลนี้เอาไว้ ฉันก็ควรจะเล่นสนุกต่อไป เพราะตำแหน่งที่ฉันมองเห็นจะแตกต่างออกไป ก็ต่อเมื่อเหยียบย่ำใครสักคนเท่านั้นยังไงล่ะ
ดูเหมือนไลลาจะยังยิ้มได้อยู่เลย
เป็นเด็กที่ไม่เหมือนใครดีนะ ทั้งที่ตอนนี้ก็ควรจะรู้ตัวได้แล้วแท้ๆลูฮิลได้ยินว่า ตอนการแข่งขันล่าสัตว์น่ะ นายได้เลดี้คามิล่ามาช่วยเอาไว้อย่างนั้นหรอ พอดีเลย ถ้างั้นน่ะนายไปพาตัวไลลามาก็แล้วกัน
ว่าไงนะ อย่าบอกนะ ว่าจะให้ฉันไปที่นั่นนะนะ
<laughs> ใช่แล้วล่ะ ตอนนี้เราควรเริ่มเล่นละครจริงๆจังๆได้แล้ว
แต่ว่า ถ้าเลดี้คามิล่ามารู้ความจริงนี่เข้า
ลูฮิล ฉันบอกแล้วไง ว่าให้พาไลลาไปที่นั่นน่ะ
อ่ะ เข้าใจแล้ว แค่นั้นใช่ไหม
ถ้าเธอเป็นเด็กที่แยกแยะไม่ได้ว่าตัวเองเป็นแค่ของเล่น งั้นฉันจะช่วยเปิดกระดานให้เธอเองก็ได้ กระดานหมากสุดแสนทรมานที่เลวร้ายที่สุด จนรู้สึกว่าอยากจะตายไปเลยเสียยังดีกว่า
ไลลา
ฮะ รองประธานลูฮิวใช่ไหมคะ
ฉันน่ะได้ยินว่าเธอถูกกลั่นแกล้ง สภานักเรียนจะช่วยเธอเอง เพราะงั้น
ได้ค่ะ ฉันจะตามไปด้วย
เรื่องนี้ต้องเอาไปบอกคามิล่าแล้วล่ะ
อะไรกัน มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ ฉันจำได้ว่าโลฮิลพาฉันมาอาศัยที่อาคารย่อยของประธานนักเรียนนี่ และสภานักเรียนก็ตกลงว่าจะช่วยฉัน แล้วทำไม <laughs> ดูเธอทำหน้าเซ่อซ่าเข้าสิ เป็นไงล่ะ ไลลา ยังคิดว่าที่เธอถูกกระทำเป็นเรื่องผิดพลาดอยู่หรือเปล่า คือว่า นี่พวกเธอกำลังทำอะไรน่ะ
ไม่เหมือนใครเลยจริงๆด้วย <laughs> ฉันบอกไปแล้วไงล่ะว่าเป้าหมายคราวนี้สมองทึ่มสุดๆไปเลย
งั้นเริ่มจากจะทำให้คุกเข่าก่อนก็แล้วกัน อะไรนะ อย่า คือเข้าใจแล้ว ฉันจะคุกเข่าเอง ฉันทำผิดอะไร ฉันทำอะไรผิดไปใช่ไหมล่ะ ถึงไม่รู้ว่าจะเรื่องอะไร แต่ฉันขอโทษเธอจากใจจริงๆเลยนะ <laughs> เธอไม่กลัวสินะ เอาซะหมดสนุกเลย ฉันไม่ชอบเส้นผมที่ยาวลากพื้นนั่นของเธอ ถ้าเปลี่ยนทรงผมให้ได้สักหน่อย จะทำให้กลัวหรือเปล่านะ งั้น เดี๋ยวฉันตัดให้สั้นกุดไปเลยจะดีไหมล่ะ ไลลา พอดี ฉันคิดว่าต้องลงมือตัดเองนะถึงจะพอใจ พวกเธอทำแบบนี้ไปทำไมกัน ฉันทำอะไรผิดไปอย่างนั้นหรอ ความจริงแล้ว ฉันรู้ดีว่าพวกเขารังแกฉันด้วยเหตุผลอะไร เหตุผลที่ฉันรู้มาตั้งนานแล้วล่ะ
ไลลา มาเล่นด้วยกันไหม มาเล่นชิงตุ๊กตากัน
นี่มันปลิหมดแล้วนี่
โอ้ยอะไรเล่ามันปลิเพราะเป็นตุ๊กตาเก่าต่างหากล่ะ นี่ไหนๆก็ปลิแล้วเรามาฉีกออกให้หมดกันเลยจะดีกว่า ไลลาเธอไม่ต้องตามมาเอาตุ๊กตาของเธอหรือไง
ต้องมีเหตุผลด้วยหรอ ก็แค่ การละเล่นเอง แล้วการละเล่นจำเป็นต้องมีเหตุผลด้วยหรือไง
<laughs> ก็แค่การละเล่นเอง
ไม่ได้สำคัญอะไรหรอกนะ การละเล่น มันไม่มีเหตุผล ฉันเป็นเพียงเป้าหมายที่ง่ายต่อการเล่นสนุกก็เท่านั้น และการละเล่นที่พวกเขาพูดถึงก็มักจะทำลายของสำคัญเสมอ การละเล่นสำหรับฉันมีความหมายแบบนั้น เพราะงั้นก็เลยทำได้แค่แกล้งโง่กับการกระทำเหล่านี้ต่อไป มัวทำอะไรอยู่ล่ะ ไลลา ถ้าไม่หลับตา เธออาจจะเจ็บตัวเอาจริงๆนะ ช่วยฉันด้วย คนที่คอยปกป้องฉันมาตลอด คนที่คอยยิ้มให้กันอย่างสดใส
รู้ใช่ไหมว่าพวกเธอล้ำเส้นเกินไปแล้วนะ แล้วยังจะถือกรรไกรอยู่อีกหรือไง <laughs> ไลลาฉันขอถามเธอสักอย่างก็แล้วกัน เธอน่ะยังโอเคอยู่หรือเปล่า
ช่วยด้วย คนที่คอยอยู่เคียงข้างกันทุกเวลา และช่วยขวางหน้าปกป้องฉันอยู่ทุกครั้งไป คามิล่าของฉัน ช่วยฉันด้วย ช่วยฉันด้วยคามิล่า เหมือนที่เป็นมาตลอด เหมือนกับตอนนั้น เหมือนเมื่อนานมาแล้ว ฉันเจอคามิล่าครั้งแรกตอนอายุหกขวบ อ่ะ เธอคือเด็กน้อยตาสวยที่เพิ่งเข้ามาอยู่ใหม่ในหมู่บ้านได้ไม่นาน ถึงเสื้อผ้าที่สวมใส่จะซอมซ้อกว่าเด็กกำพร้าอย่างฉัน แต่เธอมีใบหน้าเหมือนกับเจ้าหญิงในเทพนิยาย นี่พวกเราไปเล่นกับเด็กคนนั้นดีไหม
ฉันนี่ไม่ชอบอย่างนั้นเลยอะไม่อยากเล่นด้วยหรอก
ทำไมล่ะ ก็น่ารักเหมือนเจ้าหญิงดีนี่
ก็แค่ มีบางอย่างขัดใจนะ
อืม มองมาทางนี้ตลอดเลย อยากมาเล่นด้วยกันงั้นเหรอ พอฉันสบตากับเด็กที่ดูเหมือนเจ้าหญิงคนนั้นทีไร เธอก็จะเดินหนีไปทางอื่นทันที และนั่นก็คือครั้งแรกที่เราเจอกัน หลังจากวันนั้นฉันก็ได้เจอเด็กคนนั้นอยู่บ่อยครั้ง เธอมักจะจ้องมองมายังพวกเราที่กำลังเล่นกันอยู่ตลอดเวลา แต่ไม่เคยเดินเข้ามาชวนคุยจริงๆจังๆสักครั้งเลย นี่เธอชื่ออะไรหรอ ฉันน่ะชื่อไลลานะ
เอ่อ คามิล่า
ว้าว ขนาดชื่อก็ยังน่ารักเลย
อ่า
คามิล่า มาเล่นกับฉันสิ เอาไหม
จริงเหรอ
อืม มาเล่นด้วยกันเถอะ พอเด็กน้อยน่ารักเหมือนกับเจ้าหญิงยิ้มออกมา ก็ยิ่งน่ารักขึ้นไปอีก และคามิล่าก็กลายมาเป็นเพื่อนใหม่ของฉันแบบนั้น
นี่เธอได้ยินว่าเธอเป็นขอทานเหรอ แม่ฉันบอกมาแล้วว่าพวกเด็กกำพร้าเป็นขอทานกันหมด
ไม่ใช่นะ ฉันไม่ใช่ขอทานสักหน่อย พวกเด็กที่เคยเล่นด้วยกันจนถึงเมื่อวานก็เริ่มทำตัวแปลกไป แล้วจู่ๆก็เริ่มล้อฉันเหมือนกับได้ยินอะไรบางอย่างมา
<laughs> เห็นว่าพวกเธอเอาเสื้อผ้าที่พวกเราทิ้งไปใส่ด้วยงั้นเหรอ แล้วก็ได้ยินว่าพวกเธอไปขโมยผลไม้จากสวนพวกเราไปด้วยนี่นะ เอ๊ะ นั่นมันหัวขโมยไม่ใช่เหรอ ใช่สิ <laughs> พวกนั้นน่ะเป็นหัวขโมยล่ะ
หัวขโมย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 
หัวขโมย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 
บอกว่าไม่ใช่ไง ถอนคำพูดนั้นซะ เดี๋ยวนี้เลย
เป็นขอทานละขอทานยายหัวขโมย อ่ะ โอ๊ย อยากโดนอีกไหมล่ะ ถ้าอยากแล้วล่ะก็ เดี๋ยวฉันจะจัดให้อีก <laughs> อย่าร้องนะ ถ้าเธอร้องไห้ พวกนั้นน่ะก็จะเริ่มทำแบบนั้นอีก ถ้าร้องไห้ คนอื่นก็จะเกลียดเธอมากกว่าเดิม เพราะงั้นต่อไปก็อย่าร้องไห้กับเรื่องแบบนี้ล่ะ
คามิล่าคือเพื่อนที่ดีสำหรับฉันจริงๆ ดีมากจะจน ทำให้ฉันลืมเรื่องที่ถูกรังแกไปเลย
อ่า ไลลาเธอยกแอปเปิลลูกนี้ให้ฉันเหรอ
อืม <laughs> กินให้อร่อยนะ
ขอบใจนะ แต่ว่าอันนี้ฉันเอาไปให้แม่ได้ไหม
ดีจัง มีแม่ด้วย คงจะรักกันดีถึงขั้นอยากจะเอาไปให้กินเลยสินะ
ฉันอยากจะเอาไปให้ตอนนี้เลยนะ เดี๋ยวฉันมานะ
อะตอนนี้เลยเหรอ งั้นไว้เจอกันนะ คามิล่า
ขอบคุณสำหรับแอปเปิลนะ
อืม อยากจะเล่นกับคามิล่านานกว่านี้จัง แต่ก็น่าเสียดาย แถมยังไม่ได้เล่นอันที่อยากจะเล่นวันนี้อีกด้วย งั้น ฉันตามไปที่บ้านคามิล่าดีไหมนะ อืม แค่เอาแอปเปิลไปให้ แล้วกลับมาเล่นอีกก็ได้นี่ สุดท้าย วันนั้นฉันก็ได้รู้ความเป็นอยู่ ของเพื่อนที่ดูเหมือนกับเจ้าหญิงของฉันจนได้
คามิล่าบอกแม่มาตามตรงนะแกไปขโมยมาใช่ไหมฮะได้ยินข่าวว่าช่วงนี้มีโจรมาขโมยพืชผลสวนครัวอยู่ในหมู่บ้านแล้วนี่ ทำไมแกถึงอยู่เฉยๆไม่เป็นเลยฮะ
วินาทีที่ได้ยินเสียงนั้น ตัวฉันก็แข็งทื่อไปหมด
แม่คะไม่ใช่นะคะแม่ อันนี้นะหนวกหู นี่แกยังจะอ้างอีกเหรอ ชอบทำให้ฉันเหนื่อยจริงๆเลยนะ ฉันไม่ควรคลอดคนอย่างแกออกมาเลยจริงๆ
คามิล่าไม่แม้แต่จะร้องไห้ออกมา ราวกับชินชากับเรื่องนี้ไปแล้ว คามิล่าเพื่อนใหม่ของฉัน ไม่ได้อาศัยอยู่กับแม่ แต่กำลังอาศัยอยู่กับแม่มด วันต่อมา ฉันเอาแอปเปิลที่ได้มาไปให้กับคามิล่า พร้อมกับบอกให้เธอกินเอง แทนที่จะเอาไปให้แม่ แต่คามิล่ากลับบอกว่าไม่กล้ากินเพราะรู้สึกปวดใจ ฉันก็เลยร้องไห้ออกมาอีกครั้งอย่างน่าอาย เพราะคำพูดของคามิล่า ผ่านไปไม่นานหลังจากวันนั้น คามิล่าก็ไปจากหมู่บ้านอย่างกระทันหัน ส่วนฉันก็ได้เจอกับการเปลี่ยนแปลงในชีวิตด้วยเช่นกัน จนไม่มีเวลาจะนึกถึงคามิล่าที่หายตัวไป
พวกท่านจะมาเป็นผู้ปกครองของหนูนะไลลา ดีใจที่ได้เจอนะจ๊ะไลลา
ฉันคิดว่าความสัมพันธ์ของเราคงจะจบลงไปอย่างนั้น จนกระทั่งตอนที่ ฉันได้เจอเธออีกครั้ง ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย คามิล่า
ได้สิ ฉันจะช่วยเอง คิดจะพาเธอมาทำอะไรในที่แบบนี้กันฮะ แถมยังรวมหัวกันอีกตั้งหลายคน <laughs> พวกเธอน่ะ ถูกฉันจับได้คาหนังคาเขาเลยนะ
มาดูกันนะคะว่าเลดี้คามิล่าจะช่วยไลลาได้ยังไง ติดตามได้ที่ อี พี ถัดไปเลยค่ะ ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องว่างยังวุ่นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ